สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็พบกับออมจังนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยออมจังเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ย audition กันค่ะ ซึ่งค่ายที่เราไปวันนี้เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ค่ายเลยมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ ค่ายเลยค่ะทุกคน ซึ่งสถาบัน บี แอล บี เนี่ยเขานัดเราไป audition ที่มหาลัยศรีนครินทร์เป็นสายมัธยมค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่มหาลัยมศวแล้ว โอเคนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ที่โรงอาหารของมศวเรียบร้อยค่ะ ใช่แล้วนี่ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะไปไหนคะ
ไปกินชานมไข่มุกค่ะ
เราจะไปสยามกันค่ะ
เราจะไป เอ็ม บี เค ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บัตรคิวแล้วทุกคนเห็นไหมศูนย์เจ็ดอะไรนะคะอะไรนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ
จ้ะตอนนี้จะ audition แล้วตื่นเต้นไหมคะคุณพี่แบบคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พูดอะไรดี จะ audition แล้วใกล้ถึงเวลาแล้ว
เบอร์อะไรคะชื่ออะไรคะชื่อพีทค่ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
เข้ามา
ชื่อเชนครับ
ชื่อเปียโนค่ะ เห็นไหมเขาเก่ง
ชื่อแซน ชื่อแซน
ก็เดี๋ยวไปอธิบาย
ชื่อออมจัง
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ audition เสร็จแล้ว ใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็ห้องก็ใหญ่
ใช่ค่ะ
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากค่ะ เราเหมือนศิลปินท่านหนึ่งที่ใช่เรา audition ของเวทีเลยค่ะ
ถูก มันเหมือนแบบห้องละครเวที ตอนนี้เราเดินกลางถนนมาก หลบรถหน่อยไหมคะด้านหน้า
ซ้ายที่ซ้ายไหมคะที่ซ้าย
ชิด เออ ไม่ชิดเลยเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้เราแบบห้าวมากนะคะ เดินตรงกลางเลยค่ะโอ้โหเดินเหมือนบ้าน
ก็ audition ก็มีกรรมการเกาหลีสองคน แล้วก็มีคนไทยสองคนเนาะ
ใช่
แล้วก็เขาเป็นอัดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยมีคนมาแค่ไม่กี่คนแล้วก็เขาจะเอาคลิปที่เราเต้นเนี่ย ส่งให้ทางค่ายเกาหลีไทยจีนด้วยหลายค่าย
อ่าใช่ค่ะก็เราลุ้นว่าเราจะได้ อุ๊ยสะดุดเลย เราลุ้นค่ะว่าจะได้อะไรนะ
ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ได้เนาะ
เขาหนีเราไปแล้วทุกคน บ๊ายบา
ใช่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ย
บ๊ายบาย